วันนี้คณะสงฆ์ จังหวัดลพบุรี ได้จัดให้มีการประชุมพระสังฆาธิการในระดับ เจ้าคณะตำบล พร้อมด้วยพระเลขานุการ ที่วัดสามัคคีประชาราม ตำบลยางราก อำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรี ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในจังหวัดลพบุรีนั้น มีพระสังฆาธิการในระดับเจ้าคณะตำบล จำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง รูปหรือ หนึ่งร้อยสิบสอง ตำบล ทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ การประชุมในวันนี้ก็เพื่อ ขับเคลื่อน งานของคณะสงฆ์ โดยมี ประเด็นหลักที่สำคัญ ห้า เรื่องด้วยกัน ในเรื่องที่หนึ่ง ก็เพื่อให้ท่านเจ้าคณะตำบลได้ตระหนักถึงบทบาทของท่าน ให้เจ้าคณะตำบล ได้รู้ถึง อำนาจหน้าที่ตามกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบสาม ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ เป็นการทบทวนว่าเจ้าคณะตำบลนั้นมีอำนาจหน้าที่ อะไรบ้าง ในประเด็นที่สอง ก็เพื่อชี้แจงให้ทราบว่าการประชุมในวันนี้ เจ้าคณะตำบลนั้นจะต้องไปดำเนินการ ในเรื่องต่อไปนี้ ก็คือว่า คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีเนี่ยจะมีการประชุม ในระดับเจ้าวาด ทั้งจังหวัดโดยจะแบ่งออกเป็นสองเขตด้วยกัน ในเขตที่หนึ่ง จะประกอบด้วยอำเภอเมืองลพบุรีอำเภอท่าวุ้งอำเภอบ้านหมี่อำเภอโคกสำโรง และอำเภอหนองม่วงรวมห้าอำเภอ จะประชุมกันในวันจันทร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วัดพุน้อยอำเภอบ้านหมี่ ในเขตที่สองประกอบไปด้วยอำเภอพัฒนานิคมอำเภอสะโบดอำเภอโคกเจริญอำเภอชัยบาดาล อำเภอท่าหลวงและอำเภอลำสนธิรวมหกอำเภอ ประชุมจะประชุมกันในวันอังคารที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่วัดพัฒนาธรรมาราม อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ท่านเจ้าคณะตำบลจะต้องไป ประชุมชี้แจงให้เจ้าวาดในเขตปกครอง ได้ทราบ ได้เข้าใจและถือ ให้เป็นแนวทางปฏิบัติในแนวทางเดียวกัน ในประเด็นที่สาม ก็คงจะได้พูดถึงงานของเจ้าคณะตำบล ว่าเจ้าคณะตำบลนั้น มีภารกิจหลักตามกฎมหาเถรสมาคม ว่าด้วยงานทั้งหกด้าน ตั้งแต่งานด้านการปกครอง ด้านการศึกษา ด้านการเผยแผ่ ด้านงานสาธารณูปการ ด้านงานศึกษาสงเคราะห์ และงานด้านสาธารณสงเคราะห์ ท่านเจ้าคณะตำบลก็จะได้ไปชี้แจงให้ท่านเจ้าวาดในเขตปกครองได้รับทราบ และถือเป็นแนวทางปฏิบัติต่อไปด้วย ในประเด็นที่สี่ จะได้พูดถึงการบูรณาการงานของคณะสงฆ์ งานของคณะสงฆ์เนี่ยที่เราจะต้อง รับผิดชอบ จะต้องร่วมด้วยช่วยกัน ถ้า ได้มีการบูรณาการแล้วก็จะทำให้การปฏิบัติหน้าที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นงานโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข โครงการหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบล และก็อาจจะมีงาน นโยบายพิเศษด้วย และประเด็นสุดท้ายก็คืองานนโยบายพิเศษของคณะสงฆ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกองทุนวัดช่วยวัด ผ้าป่าโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ลพบุรีก็มีโครงการพระสงฆ์อาพาธของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี โครงการสังฆประชานุเคราะห์ของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี สิ่งเหล่านี้ <coughs> คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีจะได้ชี้แจงให้ท่านเจ้าคณะตำบลและพระเลขานุการได้รับทราบและถือปฏิบัติ ก็คาดว่าการประชุมในวันนี้ จะได้สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับท่านเจ้าคณะตำบล เพื่อขับเคลื่อนงานของคณะสงฆ์ จะทำให้ งานของคณะสงฆ์ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม อันจะทำให้ พระพุทธศาสนาเกิดความมั่นคงสืบไป